สวัสดีครับ กลับมาอีกครั้งนะครับกับรายการผมนะครับ วันนี้อยากจะมาพูดถึงเรื่องทีวีอีกแล้วนะครับ ปกติถ้าคุณสนใจเรื่อง Play 5สนใจเรื่องการดูหนังเนี่ยแล้วคุณจะแบบอยากซื้อทีวีอ่ะผมทำคลิปไปแล้ว 2 คลิป ตอนนั้นมีไลฟ์อันหนึ่งมีคลิปอันหนึ่งนะครับ แต่ว่าวันนี้จะมาพูดอีกครั้งสิ่งสำคัญกับการเลือกทีวีเพราะช่วงนี้มี Play 5 มารอบ 2 รอบแรก ก็หาของยากรอบนี้ก็มีรับจองศูนย์ไทยเอามาขายแล้ว คนหลายคนก็จะสนใจว่าพี่ผมต้องซื้อทีวีใหม่สำหรับ Play 5เผื่อบางคนไม่สนใจเรื่องเกมนะครับ แล้วอยากจะซื้อทีวีเพราะว่าอยากดู Netflix เพราะว่า Netflix เนี่ยง่ายมากคุณดู 4K ได้ คุณดู HDR ได้ แล้วแถมไม่ใช่ HDR ธรรมดาด้วยมี Dolby Vision ด้วย เราจะมาพูดถึงว่าเราควรจะเลือกทีวีแบบไหน จากประสบการณ์ผมแล้วกันนะครับ ผมเป็นคนชอบมากนะครับทีวี บางคนชอบฟังเครื่องเสียงซื้อเครื่องเสียงกันแบบโคตรโคตร crazy ผมเนี่ยเป็นแบบนั้นเกี่ยวกับทีวี ผมจะเล่าให้คุณฟัง ผมอ่ะชอบทีวีขนาดที่ว่าสาย HDMI แพงๆ ผมก็ลองมาแล้ว เป็นสายเป็นหมื่นนะ สาย HDMI อ่ะก็ลองมาแล้ว วิธีดูหนังแบบ Blu-ray ตอนออกมาทุกอย่างครบเลย ผมเคยชอบขนาดที่ว่าคนที่ติดตั้งทีวีให้ผมที่สนิทกับผมอ่ะเขาต้องไปติดตั้งชุด home theater ให้กับลูกค้า ผมไปด้วยไปช่วยเขาทำด้วยนะ จนเจ้าของบ้านมาถามเฮ้ยน้อง น้องเป็นพระเอกไม่ใช่เหรอสเตฟานไม่เหรอแล้วน้องมาทำแบบนี้ทำไมอ่ะเขานึกว่าผมมันรับ job เป็นช่างทีวีอ่ะนะแต่ผมชอบไงผมก็เลยอยากที่จะไปช่วยทำไปเรียนรู้อะไรเพิ่มเติมด้วยนะครับอ่ะ เรามาพูดกันถึงทีวีกันดีกว่าว่าเราจะเลือกทีวีจากอะไรบ้าง อย่างแรกผมจะเลือกถึงการเล่นเกมสำหรับ Play 5 ก่อนนะครับแล้วเดี๋ยวผมจะไปเรื่องหนังแล้วก็เรื่องอย่างอื่นด้วยแล้วกัน ตอนนี้มันมีข่าวมาเยอะมากว่า พี่ถ้าเราจะซื้อเครื่อง Play 5 มาเล่นเนี่ย Play 5 เนี่ยมันมี HDMI 2.1 ปกติแล้วมันมี HDMI 1.4 HDMI 2.0 อะไรเงี้ยนะครับ แต่ตอนนี้มี HDMI 2.1 สำคัญตรงไหนนะครับสำคัญไหมสำคัญควรมีไหม ก็ควรถ้าคุณไม่คิดอะไรมาก แต่ถามว่าคุณต้องมีไหม ผมกล้าบอกเลยว่าไม่ต้อง คุณใช้ทีวีเก่าที่คุณมีอยู่ ก็เล่น Play 5 ได้ในศักยภาพที่ถือว่าเยอะมากแล้วนะครับ เหตุผลที่เขาอัปเกรดเป็น HDMI 2.1 เพราะว่า bandwidth มันเพิ่มขึ้น คุณลองนึกภาพเหมือนถนน 4 เลนนะครับ ตอนนี้ถนน 4 เลนรถมันติดมาก คุณมีวิธีที่จะทำยังไงให้รถมันขยับเขยื้อนได้ไหลลื่นกว่านี้ได้ไหม ก็เป็นการเพิ่ม bandwidth ใน HDMI เพราะฉะนั้นก็เลยต้องมี HDMI 2.1 เพราะว่า bandwidth มันเพิ่มขึ้นนะครับ เพิ่ม bandwidth เพิ่มขึ้นเพราะอะไรครับ เพราะว่า Play 5 เนี่ยมันโฆษณาว่า HDMI 2.1 เนี่ยใช้สำหรับเล่น 4K ใน 120 เฟรม มันใช้ bandwidth เยอะขึ้น เพราะว่าแต่ก่อนมันคือ 4K เต็มเต็มสุดก็คือ 60 เฟรม หรือว่าบางทีก็คือ 30 เฟรม ถูกไหมครับ มันก็ใช้แค่ถนน 4 เลนก็พอ แต่ตอนนี้มันต้องอัปเกรดเป็น HDMI 2.1 ที่มี 8 เลน เพื่อต้องการให้ข้อมูลที่เราต้องเล่น 4K 120 เฟรมเนี่ยมันออกมาได้ แต่ผมจะบอกคุณว่าถ้ามันเป็นจุดขายที่คุณไปมองว่าผมอยากเล่นเกม 4K ใน frame rate 120 เฟรมเนี่ยคุณอย่าซื้อทีวีที่มี HDMI 2.1 คุณไม่ต้องใช้เลย เพราะว่าทุกวันเนี้ยเกมจาก Play 5 ที่จะผลิต 4K ให้คุณเนี่ยแล้วรันได้ 120 เฟรมเนี่ยเครื่องของ Play 4 แรงเนี่ยก็ยากแล้วนะ คือศักยภาพของเครื่องเนี่ยก็ยากแล้วที่จะทำ 4K แท้ 120 เฟรม คอมยังทำยากเลยนึกออกไหมครับ อย่างที่ 2 คือมันต้องใช้เวลาอีกหลายปีนะครับ อาจจะเป็น 3 ปี 4 ปีกว่าบริษัทเกมเนี่ยตอนที่เขาเขียนเกมโค้ดเกมเนี่ยเขาจะ optimize ใช้ศักยภาพของเครื่องได้เต็มที่ เขาต้องเรียนรู้ไปก่อน เพื่อจะ คั้นออกมาให้ได้ 4K 120 เฟรม โดยการที่ไม่ไปเปลืองทรัพยากร สังเกตได้ว่าเกมของแบบ Play 3เงี้ยอย่าง The Last of Us ออกมาตอนท้าย gen ภาพสวย แต่เกมไป compare กับภาพตอนที่เครื่องออกภาพสู้กันโอ้โหตัดคนละเรื่องเลย Play 4เหมือนกันถ้าไป compare เกมที่เพิ่งออกกับเกมตอนท้าย gen เนี่ยแบบปีที่แล้วที่เพิ่งผลิตให้ Play 4เนี่ยคุณภาพภาพมันก็แตกต่างกันเป็นเพราะว่าทาง developer ของเกมเนี่ยเขาผลิตเกมได้มีศักยภาพมากขึ้น มีประสิทธิภาพมากขึ้นแล้วกันนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยณตอนนี้คุณไม่จำเป็นที่จะต้องมีเครื่องทีวีที่มี HDMI 2.1 คุณใช้ HDMI ปกติของคุณก็ได้นะครับ HDMI 2.0 เนี่ยมันเป็นซอฟต์แวร์ มันไม่ใช่เป็นฮาร์ดแวร์นะ คือคุณใช้สาย HDMI ปกติ ถ้าเครื่องเกมและทีวีเขาเรียกว่ารับ HDMI 2.0 ได้มีเฟิร์มแวร์เนี่ยแสดงว่าคุณใช้สายอะไรก็ใช้ได้นะครับ แต่ HDMI 2.1 เนี่ยมันเป็นช่องด้วย มันเป็นทั้งฮาร์ดแวร์และซอฟต์แวร์นะครับ เพราะฉะนั้นมันก็เลยต้องซื้อใหม่นะครับ และสายแพงมาก แต่ถ้าคุณต้องการเล่น 4K 120 เฟรม แล้วคุณจะซื้อทีวีใหม่ คุณอย่าเพิ่งซื้อ เพราะส่วนมากเกมที่คุณเล่น 120 เฟรมได้ตอนนี้ ส่วนมากจะเป็น 1080p เป็น Full HD เป็น Full HD 120 เฟรม แล้วก็เป็น 2K 120 เฟรมนะครับ แต่ มันมีอีกจุดหนึ่งที่หลายคนต้องรู้ ไอ้ 120 เฟรมเนี่ย ถึงแม้จะเป็น 1080p เนี่ย คุณใช้ HDMI บางทีอ่ะ บางทีก็ไม่ได้ มันต้องดูเฟิร์มแวร์ของทั้งทีวีและของเครื่อง Play ด้วยนะครับ บางคนก็เล่นได้ บางคนก็เล่นไม่ได้นะครับ ถ้าเป็นคอมเนี่ย ที่จะเค้น 120 เฟรมออกมาได้เนี่ยเขาจะใช้เป็น Display Port DVI อะไรแล้วนะครับ แต่ว่า HDMI เนี่ยบางทีอ่ะมันอยู่ที่การเขียนของมันด้วยนะครับ เพราะฉะนั้น ถามว่าต้องการ HDMI 2.1 ไหมไม่ต้องการ ไม่ต้องใช้ก็ได้ครับ ตอนนี้ต้องการไหมก็แล้วแต่คุณ แต่คุณใช้ทีวีเก่าหรือทีวีรุ่นเก่าใช้ได้อยู่นะครับ แต่ถ้าคุณจะซื้อทีวีใหม่อยู่แล้ว ก็มีไว้ก็ดี แต่ถ้าผมแนะนำคุณเลยนะ อันนี้คือคำแบบที่ผมชอบของผมอยู่แล้วเนี่ย ผมจะบอกคุณว่าส่วนมากเนี่ย ถ้าเราจะซื้อทีวีเราอยากซื้อทีวีที่มัน future proof หรือว่าใช้ได้นานๆ ถูกไหมครับ คือแบบมันมีเทคโนโลยีสำหรับอนาคต ผมแนะนำว่าคุณอย่า future proof ของ ผมจะยกตัวอย่างให้ฟัง ผมเคยซื้อทีวี LG รุ่นหนึ่งนะครับ มี Dolby Vision มันคือ HDR ที่ทางบริษัท Dolby เขาได้ปรับแต่งออกมาให้มัน ดูดีกว่า HDR ทั่วไป มีแต่พอสักพักหนึ่งทาง Dolby Vision เขาอัปเกรดเป็นแบบ Dolby Vision เวอร์ชันใหม่ ทีวีผมใช้ไม่ได้ เพราะแสดงว่า มันก็โชว์ให้ผมเห็นว่าถ้าผมซื้อทีวีที่แบบเพื่ออนาคตไปบางทีเนี่ยมันก็ไม่ได้แล้วซอฟต์แวร์ก็อาจจะไม่ได้อัปเดตให้รุ่นเก่าแล้วไปอัปเดตให้รุ่นใหม่เนี่ยบริษัททีวีทำบ่อยนะครับ เพราะฉะนั้นซื้อทีวีที่คุณอยากจะใช้แค่ปี 2 ปีนี้ แล้วพอรุ่นใหม่ออกคุณค่อยไปซื้อดีกว่าพอรุ่นใหม่ที่ออกมาเนี่ยยังไงเทคโนโลยีของใหม่ๆอ่ะ มันก็จะดีกว่าเทคโนโลยีที่เพิ่งเริ่มณตอนนี้นะครับ เพราะฉะนั้นก็ยังไม่ต้องรีบอย่าซื้อเดี๋ยวนี้ยากที่คุณจะซื้อทีวีใช้นานนะครับ แต่ถ้าคุณจะซื้อ Play 5เนี่ยผมอยากให้คุณเลือกที่ Input Lag นะครับ ผมจะพูดถึงยี่ห้อแล้วจากที่ผมใช้อันไหนที่ผมไม่เคยใช้ ผมจะไม่พูดแล้วกันนะครับ ผมใช้เนี่ยผมแนะนำคุณเลย ถ้าคุณมีงบหน่อยนะ คุณซื้อเลย LG CX นะครับหรือว่า C10 นะครับ มันเป็นรุ่น C เนี่ยแต่ว่าเวอร์ชัน X เวอร์ชันที่ 10 LG CX เนี่ยผมว่าณตอนนี้เป็นทีวีที่ถือว่าเล่นเกมได้ดีที่สุดแล้ว compare กับ Samsung Q80T หรือ Q95T นะครับ ส่วนตัวเนี่ยผมใช้ OLED มา ผมชอบ OLED มาก แต่ผมเปลี่ยนมาเป็น Samsung Q80T เพราะว่าผมมองว่า Q80T กับ Q90T เนี่ย ความแตกต่างอ่ะ ของภาพของ หลาย ๆ อย่างที่ตาเห็นนะ คือคุณจะไปดูสเปคเนี่ย ผมแนะนำว่าถ้าคุณจะดูทีวีเนี่ยดูสเปคบางอย่าง แต่อย่าซื้อเพราะสเปค ดูสเปคที่คุณต้องใช้ แล้วมัน support แล้วคุณดูจากภาพจริง ๆ แล้วลองใช้แล้วคุณจะรู้ว่าอันไหนอ่ะมันแตกต่างและโชว์เห็นภาพนะครับ Q80T Q90T เนี่ยผมมองดูแล้วผมไปดูไปลองเลยนะ ผมว่า Q95T พูดผิดนะครับ Q95T เนี่ย compare กับ Q80T เนี่ยผมว่ามันแตกต่างกันนิดเดียวจริงๆ แต่ราคามันห่างกันเยอะอยู่ ผมก็เลยซื้อ Q80T มาลองใช้ดูเหตุผลที่ผมซื้อเพราะว่า OLED เนี่ยมันดีหลายอย่างแต่จุดเสียมันเลยคือภาพมันจะไม่สว่างมากนะเพราะว่ามันมีระบบหนึ่งชื่อว่า ABL หรือ Automatic Brightness Limiter คือถ้าภาพคุณมองทั้งจอผมเนี่ยถ้าภาพเป็นสีขาวทั้งจอนะครับสีขาวทั้งจอเนี่ยมันจะ drop ความสว่าง เพราะว่าสีขาวมันเยอะไงความสว่างมันเยอะเขาเรียกว่า ABL มัน limit ความสว่าง แต่ถ้าสมมติมีแค่จุดเท่านี้ในจอ ไอ้จุดนี้จะสว่างมากเลย แต่พอเริ่มจุดใหญ่ขึ้นจุดก็จะ สว่างน้อยลงนะครับ ผมเลยไม่ค่อยชอบ เพราะว่า HDR เนี่ยมันคือโชว์จุดสว่างที่สุดกับจุดมืดที่สุดได้ แล้วมี detail ทั้งสองอย่าง HDR คือสว่างมากคุณยังเห็น detail มืดมากคุณยังเห็น detail แล้วสเปกตรัมระหว่างสว่างถึงมืดเนี่ยมันกว้างนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยผมต้องการไม่ได้ต้องการแค่ detail ในความสว่างกับความมืด ผมต้องการภาพที่มันสว่างมาก ผมก็เลยเปลี่ยนมาลองเป็น QLED ดู ซึ่งของ Samsung เขาทำดีนะครับเขาเป็นระบบ QLED ที่ไม่ใช่ OLED ก็คือโชว์ความมืดได้ มากกว่า LED ทั่วไป แต่ไม่มีทางมืดได้เท่ากับ OLED ถ้าคุณชอบมืดมืดภาพมืดมืดแบบ detail ในความมืดได้เนี่ย มืดแท้ ซื้อ OLED ถ้าคุณชอบสว่างมาก HDR ที่แบบโหสว่างแสบตา ซื้อ QLED นะครับ ส่วนตัวผมอยากลอง QLED เพราะว่ามันสว่าง ผมเล่นเกมหรือว่าดูหนังเนี่ยผมบางทีเห็นภาพ HDR มันไม่รู้สึกแบบมหัศจรรย์อ่ะ ผมต้องการที่แบบโหเห็นแสงอาทิตย์โคตรสว่างเลยเนี่ย ผมก็เลยลองมาซื้อดู แต่จุดเสียของการที่ผมได้ลองใช้ดูเนี่ยมันคืออะไรครับ อย่างแรกเลย พอคุณผ่านภาพมืดๆมาแล้ว แล้วคุณมาดูภาพที่มันมืดมากๆของ OLED ก็จริง มันไม่ของ QLED ก็จริงเนี่ย มันไม่มืดเต็มที่แล้วคุณจะเห็นมันเป็นสีเทาๆ แล้วคุณจะไม่ชอบ แล้วการฉายแสงออกมามันคือแบบ backlight ข้างหลังเขาจะฉายแสงออกมานึกออกไหมมันจะทำให้คุณเห็นเป็นแบบยอมยอมยอมอะสีแบบมืดบ้างสว่างบ้างมันเหมือนมีคนเอาไฟไปส่องจากข้างหลังทีวีคุณอะ มันก็เลยทำให้detail พวกนี้ผมไม่ค่อยชอบ แล้วพอผมเล่นเกมหรือว่าดูหนัง 4K ดู HDR เนี่ย ผมสังเกตได้หลายครั้งว่าภาพพอมันไม่มืดเสร็จปั๊บเนี่ย มันดูภาพจางๆไปด้วย เพราะว่าอะไรครับ เพราะว่า contrast contrast คือระหว่างสีที่มืดที่สุดกับสีสว่างเนี่ย มันเป็น contrast กันว่ามันทำให้สีสองสีเนี่ยมันความสว่างมันแยกกันได้แค่ไหน ผมมองดูว่าพอผมใช้ QLED เนี่ย โดยเฉพาะตอนที่ผมใช้ Q80T เนี่ย ผมมองดูแล้วว่าผมรู้สึกว่าภาพมันทำให้ภาพมันจางเพราะ contrast มันไม่ห่างกันมาก แต่พอเป็น OLED เนี่ยภาพ contrast ที่มันแบบโอ้โหสุดๆ จริง ๆ สว่างอยู่กับมืดได้เพราะว่า OLED เนี่ยแต่ละเม็ดมันปิดได้ ไฟมันปิดได้ทีละจุด มันก็เลยทำให้ภาพมืดเนี่ยมันปิดพิกเซลไปเลย มันก็เลยภาพมันก็มืดมืดแท้ สว่างมันก็ฉายแสงมา เพราะฉะนั้นเนี่ยระหว่างพิกเซลที่มืดกับพิกเซลที่ฉายแสงอยู่เนี่ยติดติดกันเนี่ยมันเลยโชว์สว่างสุดได้แล้วก็มืดสุดได้นะครับ มันก็เลยทำให้พอเล่นเนี่ยหลาย ๆ อย่างมันทำให้ภาพมันไม่ได้ดูมหัศจรรย์อะแล้วเราต้องการทีวีที่ภาพดูมหัศจรรย์ผมก็เลยคิดว่านั่นคือจุดแรกนะครับที่ผมรู้สึกว่าเดี๋ยวผมจะเปลี่ยนมากลับมาใช้ OLED แล้วนะครับ อย่างที่ 2 อันนี้จะมาพูดถึงคนที่ชอบดูหนังแล้วกันนะครับ เพราะว่าผมเชื่อว่าคนดู Play 5 ซื้อทีวีก็ต้องดูหนัง ทุกคนดู Netflix กันอยู่แล้ว คนที่ไม่เล่นเกมก็ดูหนังนะครับนั่นคือสิ่งสำคัญ ถ้าคุณอยากดูหนังแล้วซึมซับ ความมหัศจรรย์ของภาพยนตร์ออกมาได้เต็มที่เนี่ย คุณต้องดูที่อะไรครับ ก็อย่างแรกเลยก็คือ True Black หรือว่า Deep Black หรือว่าความมืด สีดำทำยากสุด เพราะสีดำถ้ามันมีแสงนิดนึงก็ไม่สีดำแท้แล้ว สีดำถ้าคุณต้องการนะ คุณต้องลองดูสีดำยังไงก็ต้อง OLED นะครับ ส่วนมุมหนึ่งที่ผมมองว่าทางที่ผมเลือกใช้ซัมซุงมาเนี่ย ผมไม่ชอบอย่างหนึ่งคือรีโมท รีโมทคุณอาจจะมองโหพี่รีโมทเนี่ยนะพี่บ้าเปล่าแค่รีโมทพี่มาตัดสินเหรอผมจะบอกคุณให้เดี๋ยวผมจะทำให้คุณดูนะครับ ลองนึกภาพว่าอันนี้คือรีโมทผมนะ นี่คือรีโมทของ ผมใช้ Samsung Q80T นะครับ แล้วผมจะเข้า YouTube แล้วผมจะเขียนชื่อสเตฟานใน Search YouTube นะ ลองนึกดูนะครับทำตามผมผมหยิบรีโมทนะ เข้า YouTube แล้วนะ แล้วก็ไปที่ Search Search ละ แล้วก็เขียน ผมเพิ่ง search คำว่าสเตฟานอ่ะลองดู LG CX นะ หยิบรีโมท ไปที่ search ละ Enter เข้าดูได้ละไอจุดเนี้ยหลายคนจะมองข้ามผมเชื่อเลยแต่ผมบอกว่ามันสำคัญมากทุกวันนี้ผมต้องเอาคีย์บอร์ดไร้สายเสียบเข้ากับทีวีซัมซุงผมแล้วมานั่งพิมพ์แล้วผมเชื่อว่าคนที่ซื้อทีวีหลายหลายหลายหมื่นเนี่ยหรือว่าบางทีถึงแสนเนี่ยคุณมาดูเนี่ยคุณไม่คงไม่อยากมีไอเนี่ยคุณต้องการ smart home feeling อ่ะนึกออกป่ะ modern หน่อยคุณกดนู่นนี่ได้สั่ง คือผมรู้แหละเรื่องสั่งได้เสียงได้อะไรแต่ตรงๆคุณไม่อยากจะสั่งด้วยเสียงหรอกคุณอยากจะใช้รีโมทที่มันเป็นเหมือนเมาส์ได้นะครับอันนี้สำคัญมากผมใช้ทีวีแบบโซนี่มา Pioneer มา Pana Philips Sharp LG Samsung ผมบอกคุณเลยว่าผมชอบรีโมทซัมซุง พูดผิดผมชอบรีโมท LG เพราะมันทำให้ทุกอย่างมันง่ายขึ้น ไอรีโมทซัมซุงเนี่ยน่าเสียดายมากเพราะจริงๆซัมซุงทำทีวีดีนะ ซัมซุงเป็นทีวีที่ดีมากๆแต่ผมแค่มองว่าสำหรับผมนะครับอย่างท่านผู้ชมก็ควรจะไปเลือก สิ่งที่ท่านผู้ชมชอบนะแต่ว่าผมแนะนำในสิ่งที่ผมเคยลองมาแล้วผมรู้สึกว่ามันอาจจะเป็นสิ่งที่ท่านผู้ชมอาจจะรู้สึกว่ามันเป็นคิดเหมือนกันหรือว่าผมชอบจุดนี้เหมือนพี่ฟานหรือว่าถ้าไม่ได้สนใจอะไรเหมือนผมเพราะแต่ละคนไม่เหมือนกันถูกไหมครับของมันแล้วแต่คนนะครับมันก็ลองมาฟังผมดูแล้วก็ลองตัดสินใจแล้วกันแต่สิ่งที่ผมใช้ OLED มาเนี่ยแล้วผมก็เคยไปใช้ OLED Sony ซึ่ง OLED Sony เป็น OLED ที่ดีมากๆเหมือนกันนะครับผมมาใช้ QLED เพราะผมอยากได้ภาพที่สว่างแล้วท้ายสุดผมมาใช้อยู่ประมาณ2เดือนนะครับใหม่เลยผมจะขายแล้วเพราะผมจะมาซื้อเป็น LG CX ผมรู้สึกว่ามันตอบโจทย์ผมมากกว่า ผมยอมเสียไอ้จังหวะที่ภาพไม่สว่างสุดๆเต็มที่ได้เพราะว่าแน่นอนครับสิ่งที่ Samsung QLED ชนะคุณแน่ๆเลยคือ nit ไม่ใช่ชื่อแม่บ้านนะครับ nit คือความสว่างที่จอคุณทำออกมาได้ Samsung เนี่ย nit เยอะนะเป็นพัน nit เลยบางอัน แต่ LG ที่เป็น OLED เนี่ย nit มันน้อยกว่าเพราะมันคือ OLED มันทำให้ภาพสว่างเต็มที่ไม่ได้ก็แล้วแต่คุณ คุณต้องลองดูกับตาคุณนะครับผมยอมเอาจอที่ ฉาก HDR สว่างมากๆเนี่ยไม่แสบตาผม compare กับ ผมเอามืดที่ดีกว่าแล้วกันผมบอกคุณนะว่ามันมหัศจรรย์นะ Samsung แม่งเจ๋งอย่างหนึ่งเจ๋งมากเลยผมให้เลย Samsung QLED เนี่ยผมตื่นเช้ามาผมเปิดทีวีนะโอ้โหอย่างกับพระอาทิตย์อยู่ในห้องจอ65นิ้วอะ สว่างมากนะครับแต่นั่นแหละ มันน่าเสียดายที่ความมืดมันไม่เต็มที่และเรื่องรีโมทเนี่ยแหละนะครับ แต่ LG เนี่ยที่เป็น OLED หรือ Sony ที่เป็น OLED แล้วแต่ท่านผู้ชมนะครับจริงๆแบรนด์ที่ผมชอบที่สุดของทีวีเลยเนี่ยมีอยู่2แบรนด์ อันแรกคือ Pioneer Pioneer ที่เป็นจอทีวีที่ดีมากผมให้เลยดีที่สุดเลยผมใช้ Pioneer ที่เป็น Kuro อ่ะ Pioneer Plasma เครื่อง 200,000 กว่าบาทอ่ะดีสุดๆเลยดูหนังนี่พิเศษมากใช้มา20 ปีแล้วนะครับเพิ่งพัง ไม่เคยมีปัญหาเลยเพิ่งพังนะครับ ตอนนี้ Pioneer เขาไม่ทำทีวีแล้ว ทาง Panasonic มาซื้อ Pioneer ไปแล้วนะครับ ก็เอาเทคโนโลยี Pioneer ไปนะครับ และอีกแบรนด์นี้ที่ผมชอบที่สุดเลยคือ Sony แต่ผมรู้สึกว่าพอใช้มาเนี่ยหลังๆมา Samsung กับ LG เนี่ยทำทีวีดีมากๆ แล้วก็ Samsung LG กับ Sony เนี่ย คุณภาพพอๆกัน Sony อาจจะราคาแพงกว่านิดนึง ผมก็เลยคิดว่าผมดูสเปคดูหลาย ๆ อย่างแล้ว ผมว่า LG OLED เนี่ยณตอนนี้ผมว่าเป็นทีวีที่ตอบโจทย์ผมมากที่สุด OLED เนี่ยมันมีจุดเสียด้วยนะครับ ไม่ใช่จุดดีเสมอ ถ้าคุณอยากดูหนังเต็ม ๆ เนี่ยคุณจะกลัวอย่างหนึ่งคือ คุณจะกลัวว่า burn in burn in คืออะไรครับ มันจะเกิดขึ้นจาก OLED นะครับ มันเป็น phenomenon อย่างหนึ่งของ OLED burn in คือภาพมันจะค้างในจอเลย สมมุติเขาบอกว่าถ้าคุณดูข่าว มันจะมีเขียนข่าวช่อง 7 ข่าวช่อง 3 แปะไว้ตลอดโลโก้อะมันจะไม่ขยับใช่ไหมพอภาพไม่ขยับนะมันจะเกิดการ burn in ภาพมันก็จะเป็นลายน้ำลายจาง ติดไว้ในทีวีคุณ คุณจะไปดูแบบหนัง Netflix และคุณจะไปดูซีรีส์เกาหลีอ่ะคุณก็จะเห็นไอ้โลโก้ช่อง 3 ช่อง 7 แปะอยู่เป็นแบบลางๆไว้เพราะเขาเรียก burn in ส่วนตัวที่ผมใช้ OLED มาหลายเครื่องมากแล้วเนี่ยไม่เคยเกิดขึ้นกับผมเลย ผมกล้าบอกส่วนตัวนะไม่เคยเกิดขึ้นเลยแล้วผมเป็นคนตอนคืนไม่กล้านอนคนเดียวไงบางทีอ่ะผมจะเปิดทีวีทิ้งไว้ทั้งคืนเลย แล้วบางทีผมไม่ได้เปิด screen saver ด้วยนะ ผมเปิดแบบจอค้างไว้อ่ะบางทีเป็นจอเกม Play 5 Play 4ทิ้งไว้ทั้งคืนเลย ตื่นมาอีกทีบ่าย 2เนี่ย จอค้างเหมือนเดิมเลย มันก็ไม่ติด ผมดูบอลดูอะไรที่เป็นกีฬาอะไรไม่เคยติดไม่เคยสักครั้งหนึ่งเพราะว่ามันเดี๋ยวนี้มันมีเทคโนโลยีของ OLED ที่เขาพยายามจะแบบขยับภาพนิดนึงให้เราไม่รู้สึกแล้วภาพมันจะขยับจอมันจะขยับนิดนึงอย่างเงี้ยทำให้ไม่เกิดการ burn in นะครับ ส่วนตัวผมใช้มาบางจอที่เป็น OLED อย่างเงี้ยอย่างตอนนี้ผมย้าย OLED อันนี้ไปไว้บ้านแฟนแล้ว ผมใช้มาก็ประมาณ 3 ปีแล้วก็ไม่เคยเป็นเลย ใช้เปิดทิ้งไว้บ่อยมากนะครับ แล้วสิ่งที่สำคัญคือถ้าผมอยากทั้งเล่นเกมนะเพราะบางทีเราไม่ซื้อทีวีไว้ให้เราคนเดียวนี่เราต้องซื้อทีวีไว้ในบ้าน มีลูกเล่น Play 5เมียดูซีรีส์เกาหลี พ่ออาจจะชอบดูกีฬา คุณจะเลือกอะไร กีฬาก็สำคัญนะครับ motion การขยับเขยื้อนให้มันดูแบบไม่กระตุก คือสมมุติคุณดูฟุตบอลบอลขยับไปอย่างเงี้ยมันขยับไหลลื่นหรือเปล่า หรือมันขยับกระตุกกระตุกกระตุกหรือเปล่านะครับ ก็ต้องดูด้วย motion ของจอมันดีหรือเปล่า ถ้าคุณมีงบประมาณสัก 4-5 หมื่น ผมแนะนำเลยครับ คุณซื้อ LG OLED ไม่ผิดหวังแน่นอน CX รุ่นใหม่กำลังจะออก ถ้าคุณซื้อรุ่น CX ตอนนี้เดี๋ยวก็จะมีโปรโมชั่นมีอะไรออกมาลดราคานู่นนี่คุณซื้อรุ่นเก่าก็ได้นะครับ ผมไม่แนะนำให้คุณซื้อทีวีรุ่นเก่าโคตร ผมแนะนำให้คุณซื้อทีวีปีต่อปีก็ได้ คุณซื้อทีวีแบบ C11 กำลังจะออกเขาเรียกเป็น C1 แล้วมั้ง คุณไปซื้อ CX ก็ได้ของรุ่นปีนี้นะครับ แล้วคุณก็ได้ถูกลง จุดเสียคืออะไรครับ เท่าที่ผมลองมา พอคุณใช้ทีวีไปสักพักหนึ่ง พอรุ่นใหม่ออกมาสัก 2 รุ่นแล้วอ่ะคือผ่านไป 2 ปีเนี่ย การอัปเดตซอฟต์แวร์ของรุ่นเก่าจะช้าลงจะไม่ค่อยเยอะ แล้วจะไม่มีการอัปเดตอะไรใหม่มากขึ้นนะครับก็อันนี้ก็จุดหนึ่งนะครับ ก็ต้องดูไปนะครับ แต่ละยี่ห้อก็ พอๆกันอะเรื่องนี้แต่ถ้าคุณต้องการทีวีที่ทำได้หลาย ๆ อย่างแล้วโอเคแล้วภาพ ทุกอย่างผมว่าจบที่ LG OLED แต่ถ้าคุณชอบ Sony คุณไป Sony OLED ก็ได้นะครับแต่ที่ผมใช้มาเนี่ยผมว่า LG CX ดีผมก็จะกลับไปใช้ LG OLED แล้วนะครับถ้าคุณเล่นเกมดู Input lag เลย Input lag สำคัญสุดคุณไม่ต้องฟังเลยถ้าสมมุติคนที่เขาจะมาขายเซลล์อะไรมาขายจะบอกคุณว่าคุณดูอย่างนี้อันนี้พี่ contrast 3,000 ต่อเนื่อง คุณจำไว้เลยคุณไปดูในเว็บก่อนคุณไม่มาถามใครเลยคุณควรจะไปซื้อทีวีกับตัวคุณหรือว่าคุณจะสั่งก็ได้แล้วแต่ผมแนะนำให้คุณอะ ทำการบ้านมาก่อนคุณดูคลิปนี้เสร็จปั๊บผมไม่ได้คุณไปตัดสินเลยนะคุณไปทำการบ้านเองต่อไปดูด้วยนะครับแล้วคุณตัดสินแล้วแล้วคุณค่อยไปซื้อคุณไม่ได้ไปฟังคนขายเพราะว่าคนขายเนี่ยเขาจะบอกหลายๆอย่างคุณซึ่งมันก็ถูกแหละแต่มันไม่ได้เป็นจุดที่คุณต้องการ ถ้าคุณเล่นเกมคุณดู input lag input lag คือถ้าคุณกดปุ่ม A ตัวละครที่คุณเล่นอยู่เนี่ยมันจะฟันดาบเงี้ยคุณกด A มันฟันเร็วแค่ไหนเนี่ยนั่นคือ input lag ถ้าคุณกด A แล้วแป๊บหนึ่งมันค่อยฟันเนี่ยแสดงว่าพอคุณต้องกระโดดฟันนู่นนี่คุณจะพลาดจังหวะพวกคนที่เล่นเกมซีเรียสซีเรียสเนี่ยเกมฟุตบอลเกมอะไรออนไลน์เนี่ยมันสำคัญมากเพราะฉะนั้นเอา input lag ที่ต่ำต่ำกว่า 20 ถือว่าดีแต่ยุคนี้ประมาณ 10 เนี่ยดีมากต่ำกว่า 10 นี่โคตรดีแล้วคุณต้องดูด้วยว่า 4K อ่ะ game mode เท่าไหร่ไม่ game mode เท่าไหร่ game mode คือตอนคุณเล่นเกมมันจะเป็นระบบ auto พาคุณเข้าไปเป็น game mode ภาพจะไม่ค่อยสวยเท่ากับตอนคุณดูหนัง แต่ frame rate จะดีขึ้น input lag จะดีขึ้นอันนี้สำคัญนะครับถ้าคุณดูทีวีแค่ที่ร้านแล้วคุณเห็นว่าหูทีวีสวยอ่ะอย่าเชื่อเพราะว่าภาพที่เขาเอามาให้คุณดูมันถูกอัดมาแบบทุกอย่าง perfect แล้ว ใช้แบบ bitrate อย่างเยอะ resolution อย่างดีคือ กล้องเป็น10 10 ล้านถ่ายมาแล้ว render มาให้สวยงามที่สุดถ้าคุณอยากรู้ว่าจอเป็นยังไงคุณเอาเครื่องเล่นของคุณไปลองขอพี่ผมขอลองหน่อยได้ไหมเครื่อง Blu-ray คุณก็ได้เครื่องเกมก็ได้คุณเอาไปใส่เสียบลองเลย คุณจะซื้อทีวีเขาให้ลองอยู่แล้วผมยังเคยทำเลยทุกคนมองผมหมดไอ้นี่มึงบ้าไปเนี่ยเอาเพย์มาเล่นที่ห้าง ทำไปคุณจะเห็นภาพจริงๆแล้วคุณเข้าเสร็จปั๊บเนี่ยเพย์คุณหรือว่าเครื่องอะไรคุณที่มันมี Netflix มีอะไรคุณใส่เข้าไปได้เลยแล้วลองดู แล้วดูให้มันจริงๆแล้วถ้าเขามี account Netflix แล้วลองเปิดดูหนังก่อนนะครับอันนั้นคือสิ่งสำคัญมันจะมี setting ในเครื่องทีวีทุกอันมันจะเขียน demo กับ home อันนี้มันคือการปรับแสงถ้ามัน demo คือมันทำให้ทุกอย่างสว่างไงเพราะมันขายอยู่ไงมันต้องการให้ภาพมันสว่างแค่คุณต้องไปดูก่อนคุณเข้าไปใน setting แล้วไปปรับให้มันเป็นเวอร์ชัน home ก่อนเหมือนเราใช้กันเองนะครับคุณลองดูทีวีคุณตอนนี้ก็ได้เข้าไปใน setting คุณหามันจะมีบอกว่าแบบตั้งโชว์ขายอยู่กับแบบไม่โชว์ขายอะนะครับก็ลองดูได้แต่ถ้าเลือกง่ายๆเลยนะครับถ้าคุณต้องการทุกอย่างที่ครบแล้วทีวีที่เล่นเกมได้ดูหนังดีที่สุดต้องไป OLED แล้วแต่ยี่ห้อแล้วแต่คุณคุณจะ Philips ก็ได้ Sony ก็ได้ LG ก็ได้ส่วนตัวผมเลือก LG ผมใช้ LG มาหลายเครื่องแล้วใช้ Samsung มาหลายเครื่องแล้วใช้ Sony มาก็หลายเครื่องแล้วผมคิดว่า LG เนี่ยผมว่า work สุดนะตอนนี้นะไม่มีสปอนเซอร์ไม่มีอะไรอันนี้เราพูดจริงๆนะครับจากประสบการณ์ที่ผมใช้ ลองใช้ดูนะครับเรื่องรีโมทผมว่าดีกว่าแล้วก็ซอฟต์แวร์หลายๆอย่างก็โอเค Samsung อีกอย่างหนึ่งที่ผมน่าเสียดายนะคือ มันไม่มี Dolby Vision HDR เนี่ยมันไม่เหมือนกัน มันมี HDR HDR 10 HDR 10 plus แล้วก็มี Dolby Vision Dolby Vision คืออะไรครับ คือมันผ่านการ edit ของทางบริษัท Dolby Dolby เหมือนที่คุณได้ Dolby 5.1 ยกตัวอย่างง่ายๆแล้วกัน Dolby 5.1 คืออะไร มันคือเสียง 5.1 เนี่ยแหละ ที่ Dolby มาปรับแต่ง HDR Dolby ก็เอามาทำเป็น Dolby Vision เหมือนกัน เหมือน Dolby Atmos อะนะครับ แล้วเขาปรับแต่งภาพ ถามว่าคุณต้องใช้ไหม ไม่ต้องใช้ ผมกล้าบอกเลยว่าคุณดู HDR กับธรรมดากับ Dolby Vision เนี่ย ความแตกต่างน้อยมากนะครับ ถ้าคุณ compare กันบางทียังไม่เห็นเลย แต่มีไว้ก็ดีนะครับ แต่จริงๆ Dolby Vision มันคือซอฟต์แวร์ ถ้า processor ของเครื่องทีวีคุณเนี่ยมันแรงพอเนี่ยจริงๆ วันหนึ่ง Samsung เขาอาจจะไปคุยดีลกับทาง Dolby เพราะมันต้องจ่ายตังค์ไงที่จะใช้ Dolby เขาจะไปคุยดีลกันเสร็จปั๊บวันหนึ่งมี Dolby Vision แล้ว คุณก็อัปเดตซอฟต์แวร์ก็จะมี Dolby Vision ในทีวี Samsung ได้นะครับ แต่ว่าณตอนนี้ก็ยังไม่มีนะครับ แต่เขาก็มี HDR 10 HDR 10 plus นะครับ ก็ถือว่าดี ไม่จำเป็นต้องซีเรียสมากนะครับจำไว้เลย Play 5 คุณไม่จำเป็นที่จะต้องซื้อ HDMI 2.1 แต่มีไว้ก็ดี อย่าไม่รีบ รอสัก 2-3 ปีก็ได้ เพราะว่าทุกวันนี้ผมใช้ HDMI 2.1 อยู่ แต่พอผมไปบ้านแฟน อย่างที่ผมบอกว่าผมเอา TV LG OLED ไปไว้บ้านแฟน มันเป็นรุ่นเก่านะครับ2ปีที่แล้ว ผมก็ไม่ได้ใช้ HDMI 2.1 ก็เล่นเกม Play 5 ทุกอย่างโอเคเหมือนเดิมนะไม่ได้อะไรมาก ผมกลับมาเล่นบ้าน frame rate ก็เหมือนเดิมนะเพราะผมเล่นตอนนี้มันก็ 60 เฟรมอะเกมส่วนมากก็ 60 เฟรมน้อยเกมที่เป็น 120 เฟรม แล้ว 4K 120 นี่ยากมาก สิ่งสำคัญเลยนะ คุณต้องเห็นภาพจริง ๆ คุณต้องไปลองใช้จริง ๆ นะครับ คุณจะคิดว่าภาพ HDMI 2.1 มันจะดีกว่านู่นนี่มันไม่เกี่ยวเลย ถ้าคุณเล่นเกม อันนี้ผมสอนเทคนิคนะ ถ้าคุณจะเล่นเกมนะ แล้วอยากให้ภาพสวย คุณเล่นเกมคนเดียวนะ ไม่ต้องเปิด game mode ก็ได้ เพราะว่าภาพมันจะสวย มันจะมีการแบบลบ noise ปรับแต่งให้ภาพมันดูแบบสุดๆอะแต่ถ้าคุณต้องการเล่นเกมที่มันมีไหวพริบมีอะไรก็ค่อยเปิด game mode ก็ได้นะครับ อันนี้ผมก็ใช้เอง ถ้าผมเล่น Ghost of Tsushima หรือเล่นแบบพวก Demon Soul เนี่ยผมจะเล่นแบบไม่เปิด game mode เพราะว่าภาพมันสวยกว่า game mode มันคือมันตัดทุกอย่างออก มันจะไม่มีการ render ไม่มีการอะไรพิเศษ optimize ภาพเลย มันจะเป็นแบบภาพเพียวๆเลยนะครับ แต่เลือกที่ input lag สำคัญมากนะครับ แล้วก็ลองภาพเองนะครับ ส่วนตัวผมถ้าผมต้อง rate 3 อย่างนะ ผมให้อันดับหนึ่งคือสำหรับเล่นเกมและดูหนังนะ LG CX เป็น OLED ทำได้ทั้งสองอย่างอ่ะดีที่สุดแล้ว ลองมานะครับ ถ้าคุณอยากเล่นเกมอย่างเดียวไม่ซีเรียสเรื่องดูหนังเลย ซื้อ Samsung Q80T ก็ได้นะครับ เพราะว่ามันเป็นทีวีที่ราคาไม่แพงมากแล้วถือว่าดี ไม่จำเป็นต้องซื้อ Q95T แล้วถ้าคุณอยากได้เป็นเพราะคุณชอบแบรนด์ Sony นะครับ ก็ไปซื้อ OLED Sony ก็ได้ OLED Sony กับ OLED LG เนี่ยพอๆกันนะครับ แต่ LG ด้วยราคาและหลาย ๆ อย่างผมว่าโอเคกว่า แล้วก็ทิ้งท้ายคือทีวีอ่ะมันไม่ได้คือมันไม่ได้สำคัญแค่ แบรนด์เราต้องดูด้วย อันนี้สำคัญจริงๆนะครับ สิ่งที่ผมจะบอกคุณคือที่มันแปลกคือ อันเนี้ยผมไม่ได้ confirm นะ แต่ว่าผมฟังมาจากเมืองนอกหลาย ๆ ที่เนี่ย Q80T เนี่ย ถ้ามัน compare กับรุ่นก่อนที่เป็น R เนี่ย มันคือเหมือนรุ่น 70R คือมันเพิ่มเลขมาให้อันนึง มันจะได้ดูพรีเมียมขึ้นอ่ะนึกออกว่าเหมือนแบบซีรีส์3เงี้ย มันคือซีรีส์เดียวกับซีรีส์3แต่ไปตั้งเป็นซีรีส์4อ่ะนึกออกว่าอารมณ์เดียวกันนะครับเขาบอกว่า Q80T เนี่ยมันเหมือนแบบเทียบสเปคอะไรมันเหมือนกับ เวอร์ชัน Q70R อะไรเงี้ยแล้วพอไป Q90 มันก็เป็นเหมือน Q80 ของคราวที่แล้วอะไรเงี้ยมันแบบเพิ่มเลขให้มันพรีเมียมขึ้น รุ่นใหม่เนี่ยที่กำลังจะออกเนี่ยมันก็มีหลาย ๆ รุ่นนะครับ อันนี้ผมยังไม่ลองดูอาจจะดีมากก็ได้เรายังไม่ได้ดูนะครับ ก็ต้องรอรุ่นใหม่ออกมาก่อนแล้ว เดี๋ยวถ้าสมมติผมมีโอกาสดูเอาลองมาใช้ดูอะไรเงี้ยก็ผมจะมาดูให้อีกทีแล้วกันนะครับ แต่ณตอนนี้ที่ผมคิดว่าดีที่สุดเลยเนี่ยคุณซื้อไม่มีผิดหวังแน่คือ LG CX ตอนคุณดูทีวีเนี่ยทีวีมาถึงบ้านอ่ะผมจะบอกคุณให้นะ คุณเช็ค dead pixel ก่อนเลย เปิดแม่งดูเลย ถ้าส่วนมากกฎเขาจะบอกว่ามี 5 dead ถ้า dead pixel ไม่ถึง 5 เนี่ย เปลี่ยนไม่ได้หรือว่าอันนั้นไม่ได้ ไม่เห็นเลยหรอกครับ มันมีเป็นล้านพิกเซล มีแค่4พิกเซล3พิกเซลที่เป็นตายอ่ะ dead pixel คือมันเป็นสีค้างไว้อันนึงอ่ะ ไม่เห็นอะไรหรอกครับ ผมบอกคุณถ้าคุณเห็นจุดนั้นแล้วนะ คุณไม่มีทางลบความคิดคุณออกไปได้เลย จุดนั้นน่ะไม่ว่าคุณจะดูอะไร คุณจะเห็นจุดนั้นตลอดเวลา ผมเป็นมาแล้ว ผมเคยซื้อทีวีมาครั้งหนึ่งเป็นทีวี LG เนี่ยแหละ มีจุด dead pixel อยู่อันหนึ่ง ผมแม่งมอง ไม่เป็นไรหรอก มันแค่อันเดียวแม่งมีเป็นล้านจุด มีแค่จุดเดียวไม่เห็นหรอก ผมเห็นจุดนั้นทุกอย่าง ผมดูบอลเล่นเกมอะไรจิตผมแม่งไปจ้องอยู่จุดนั้นตลอดเลยนะครับ เพราะฉะนั้นเปลี่ยนเถอะนะครับ ขอเขาเปลี่ยนยังไงก็ได้นะครับ คุณซื้อของอ่ะ คุณเป็นลูกค้านะครับ คุณคุยกับเขาได้อยู่แล้วนะครับ เช็ค dead pixel ทุกครั้งนะครับ แล้วก็การเลือกทีวี คุณต้องดูเองด้วยนะครับ ฟังจากผมบ้าง แต่คุณต้องดูเองด้วย อย่าไปคิดว่ามี HDMI 2.1 ดีเลย คุณต้องไปดูคุณภาพภาพนะครับ อันนี้สำคัญนะครับ แล้วเหตุผลที่ผมเปลี่ยนจาก Q80T มาเป็นกลับมาเป็น LG แล้วเป็น LG CX เนี่ย เหตุผลหนึ่งคือผมซื้อมาผมไม่รู้สึกเลยว่าผมเล่นเกม Play 5 ผมรู้สึกมันมหัศจรรย์ผมดูหนังผมรู้สึก drop ลงนะครับ เพราะฉะนั้น มันคือเหตุผลของผม คุณต้องหาเหตุผลของคุณครับ ขอบคุณมากนะครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ